จากเหตุการณ์ พายุ100 ปีถล่มเมือง
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
บรรดาเห็ดยักษ์ที่ออกมาก่อความวุ่นวายทำให้เมืองซากุระของเราแย่ลง
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้โห ลุงไม่รู้แย่แล้วชนเห็ดยักษ์ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะเนี่ย
โอ้อะไรเต็มไปหมดเลยโอ้ยรถฉัน
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
บุบหมดเลย
โอ้โห คุณตำรวจมาช่วยเคลียร์ถนนที
โอ้ยอะไรกันเนี่ยฉันจะเข้าไปสอนคอมพิวเตอร์ กระเด็น
พี่เอกแย่แล้ว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะพี่ฝน
ตอนนี้เห็ดยักษ์งอกขึ้นมาแล้วผู้คนได้รับบาดเจ็บเต็มไปหมดเลยอะคุณหมอคะคือว่าตอนนี้พวกเราจะต้องใช้รถคันใหญ่ออกไปรับผู้ได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
งั้นรีบออกไปเลยนะทุกคน
ไปเร็วเข้าโบปุ๊กปิ๊กพี่เอกเราจะต้องรีบไปไม่รู้ว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บเยอะหรือเปล่านะเนี่ย
แล้วฉันต้องไปด้วยเหรอเนี่ย
เอาหน้าปุ๊กปิ๊กยังไงซะนายก็ต้องไปดูไปช่วยฉันนะ
ไปก็ไป
มาเร็วเข้าโบ
บู
พี่ <laughs> เอกโบช้าชะมัดเลยอะ
โบก็อย่างนี้แหละพี่ฝน
มาเร็วเร็วโบมาเร็วขึ้นรถมาเลย
บู
เดี๋ยวต้องเปิดหวอก่อนนะปีปอปีปอไปเร็วเข้าพี่เอกสตาร์ทรถยัง
พี่ฝนขับไม่เหรอขับดีๆ
เอาเหรอเดี๋ยว ค่อยๆขับไปก็แล้วกันตอนนี้น้ำยังท่วมอยู่เลยอะ
เหรอแต่เขาลดเป็นบางจุดแล้วนี่หน้าโรงพยาบาลเราไม่ท่วมแล้วนี่
เอาจริงเหรอ
นี่ไง
งั้นหมายความว่าเห็ดยักษ์จะต้องดูดเอาน้ำท่วมออกไปแล้วก็งอกขึ้นมาต้นใหญ่ดิ
นี่ไงโอ้โหต้นเบลเลอร์เลยอะ
เดี๋ยวขอหลบก่อนโอ้โห
เฮ้ย โอ้โหดูชนกันระเนระนาดเลยพี่ฝน
คนได้รับบาดเจ็บเต็มไปหมดเลยอะ
นั่นนักเรียนป่ะน่ะ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีรถฉันไฟไหม้หมดแล้ว
อ้าวเขาหนีไปแล้วพี่ฝน
ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย
โอ้ช่วยด้วยครับผม
เดี๋ยวก่อนพี่เอกเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย อ๋อ กระเด็นน่ะ
พี่เอกรอด้วยอยู่ไหนแล้วอะ
มันลอย
ช่วยผมด้วยครับผมฟื้นแล้ว
โอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
กระเด็นอยู่กับเด็กคนนี้
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน มานี่ก่อนเร็วเข้า
แล้วเราจะทำยังไงต่อเนี่ยพี่ฝน
หยุดก่อนเพื่อนหยุดก่อน
โอ้โอ้โอ้อะไรครับอะไรครับ
หยุด เป็นยังไงบ้าง
ผมกำลังต่อยเห็ดอยู่มันชนผมอ่ะ
งั้นหมายความว่าคุณก็ไม่เป็นไรสินะ
ไม่เป็นไรหรอก
แย่แล้วพี่เอกลุงไม่รู้อะ
รถฉันความมาทำยังไงดีอ่ะ
ลุงไม่รู้เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
รถฉันอะไฟไหม้อ่ะ
ไฟไหม้งั้นเหรอเดี๋ยวนะถ้าลุงไม่รู้ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรแล้วก็รออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพวกเราจะไปดูข้างในนิดนึง
ฝากด้วยนะ
เฮ้ยพี่เอกดูดิเห็ดยักษ์เต็มไปหมดเลย
โอ้โหโดนอีกคันแล้วไฟไหม้เหมือนกัน
เอา เดี๋ยวเจ๊
เหรอ
ทำอะไรอะ อ๋อฉันกำลังกินเห็ดอยู่อ่ะ
กินเห็ดเนี่ยนะครับ
กินเห็ดไงทำไมอะกินไม่ได้หรอของมันอร่อยนะเนี่ยเธอกินหรือเปล่าเอาไหมเดี๋ยวฉันแบ่งให้
ว่าแต่ว่าเห็ดอันนี้มันกินได้ด้วยเหรอพี่ฝน
ไม่รู้สิแต่ว่าเจ๊หยุดกินก่อนดีกว่านะไม่ได้หรอกของมันอร่อยแหมมาห่วงทำไมของเต็มถนน
โอ้ยนี่คุณครูนอนล้มเป็นลมอยู่เนี่ย
เฮ้ยคุณครูขาเป็นอะไรหรือเปล่า ช่วยฉันที ฉัน ขอบใจมากเลยนะที่ช่วยฉันไหวอ่ะ
โอ้โหเละทั้งเมืองเลยพี่ฝนทำไงกันดีอะ
ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
เออช่วยฉันด้วยฉันจะไปสอนคอมสอนไม่ได้แล้ว
ช่วยด้วย อุ้ย เอาทำไงดีอะพี่เอกเดี๋ยวก่อนเฮ้ยไม่ใช่มีแค่ตรงนี้อะเดี๋ยวผอ.
เออ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ฝากเดินเวรที่โรงเรียนแทนฉันด้วยนะ
ผอ.เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อฉันน่ะกำลังเดินมาหลังจากถ่ายงานเสร็จน่ะแล้วผอ.ก็โดนเห็ดกระแทกอ่ะ
ยองฮีเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
ฉันไม่เป็นไรฉันหลบทัน
หลบทันใช่ไหมผอ.เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
โอ้สะโพกเคลื่อนนิดหน่อยครับ
โอ้ยงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามพวกเรามาก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเราไปรักษาที่โรงพยาบาลเดี๋ยวก่อนโอ้โหตรงนี้ตกใจกันใหญ่เลย
โอ้
หัวหน้าเป็นอะไรหรือเปล่าช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วยตกใจตกใจฉันตกใจ
พาคุณครูไปเย็บสัก2 แผลด้วยเนอะ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราทั้งหมดนี้นะคะไปที่โรงพยาบาลกันดีกว่านะ ฉันตกใจมากเลยใครก็ได้ช่วยที
รีบไปกันดีกว่าพี่ฝน
เดี๋ยวสองคนนั้นทำไมไม่มาสักทีอะ
ยังตกใจกันอยู่เหรอ
ยองฮี
ฮะฉันตกใจอยู่ไง
ตกใจเหรอ
เออ
มามิจังเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันตกใจเหมือนกันเมื่อกี้ฉันกระโดดกระเด้งตั้งหลายรอบ
โอ้โหเอารีบไปกันดีกว่าทุกคน
มาเร็วเข้าเดี๋ยวเราขึ้นรถพยาบาลไปกันดีกว่านะโอ้โหเหตุพวกนี้เดี๋ยวให้พวกตำรวจเข้ามาจัดการดีกว่า
ได้เราเป็นหมอเป็นพยาบาลต้องรีบพาคนไข้ไปโรงพยาบาล
มาเร็วเข้าค่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวแผลจะแบบติดเชื้อนะเพราะฉะนั้นต้องรีบไปรักษาก่อน
เนี่ยฉันน่ะโดนตรงหัวเข้าไปอ่ะเย็บให้หน่อยนะคุณหมอ
โอ้ได้เลยได้เลยค่ะได้เลยค่ะตามมานะคะเฮ้ย
โอ้
เอ้ย
หลายคนเลยพี่ฝนเอาอาจารย์คนนี้ไปด้วยไหมอ่ะ
เอาตามมาด้วยนะคะตามมาให้หมดเลยนะ เดี๋ยวเจ๊
เฮ้ยยังกินอยู่อีกอ่ะ
ก็ของมันอร่อยนี่นาเจ๊ได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าฉันไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรอะแต่ว่าของมันอร่อยแบบนี้เดี๋ยวฉันกินหมดทั้งถนนได้เลยนะเนี่ย
อย่างนั้นเหรอครับจะดีไหมเนี่ยพี่ฝน
เจ๊หยุดก่อนนะอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวมาหา เฮ้ยพี่เอกเราจะต้องพาผู้ได้รับบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลก่อนอะ
โอ้โหแล้วเห็ดเต็มถนนเลยขับลำบากนะเนี่ย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆขับก็แล้วกัน
หืม
ทุกคนจับไว้ให้ดีนะคะ
เดี๋ยวนะหน้าบ้านพี่ฝนกับหน้าบ้านพี่เอกมีแต่เห็ดอะเฮ้ย
เฮ้ยพี่เอกมันไปทางนี้ไม่ได้อะ
ก็ต้องไปอีกทางไง
ไปอีกทางเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ย เดี๋ยวรถคว่ำ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขับไปข้างหลังก็แล้วกัน
ขับดีๆพี่ฝนขับดีๆเอ้ย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้ยผอ.
โอ้
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไม่เป็นไรกำลังอึบอยู่กำลังอึบอยู่ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆนะคะเกาะเอาไว้ดีๆนะคะ
แต่ถ้าอึบอึบอึบอยู่เนี่ย
เกาะไว้นะคะอึบไว้นะคะ
จะหล่นก่อนหรือเปล่าเนี่ยพี่ฝน
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว ป่านนี้โบ้เป็นไงมั่งก็ไม่รู้อ่ะหนีไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยระวังชนเจ๊คนสวย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วโอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฝากผอ.แล้วก็คุณหมออยู่ที่นี่ก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าจะได้ให้คุณพยาบาลเขารักษา
เอาไปข้างในเลยครับ
ข้างในเลยนะคะพี่พยาบาลคะคือว่าตอนนี้ผู้คนได้รับบาดเจ็บเต็มไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวหนูขอฝากหน่อยนะคะ
ได้ค่ะลงทะเบียนทางนี้เลยนะคะ
ลงทะเบียนนะคะทุกคนเดี๋ยวมานั่งตรงนี้นะเดี๋ยวเข้าแถวเข้าไปรับการรักษานะคะ
พี่ฝนเราต้องไปรับคนเพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้สิแต่ว่าพี่ฝนเป็นห่วงเจ๊คนสวยมากกว่า
ว่าแต่ว่าเขาดันกินเห็ดนั่นเข้าไปด้วยนะ
แล้วเขาจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าอ่ะ
เราเตรียมล้างท้องกันเลยดีไหม
ล้างท้องงั้นเหรอ
เออ
น่าเป็นห่วงชะมัดเลยนี่พวกเธอฉันรู้สึกปวดหัวมากเลยอ่ะมันจะเกี่ยวข้องกับเห็ดยักษ์นั้นหรือเปล่าอ่ะ
อาจจะเกี่ยวก็ได้นะครับเพราะว่าสูดกลิ่นเข้าไปอ่ะ
อร่อยมากเลยเฮ้ยไม่เคยกินเห็ดอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย อะเดี๋ยวนะ ฉันรู้สึกแปลกๆแล้วอะ เฮ้ รู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ในท้องฉันกระดึบกระดึบกระดึบอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้ยมาแล้วอาการเริ่มมาเริ่มเวียนหัว เริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วฉันเอ๋อะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกชักรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วอะ
รู้สึกไม่ดีเหมือนกันงั้นเอาเป็นว่าเรารีบไปรับเจ๊คนสวยกันดีกว่า
ดีมากเลยตอนนี้ตาขวากระตุกแล้วนะ
<laughs> ตาขวากระตุกเลยเหรอ
ใช่ตุกกระตุกปากปากปากเลยอ่ะ
โหแล้วกว่าจะขับรถไปถึงไม่รู้จะแบบเป็นยังไงมั่งหรือเปล่าวะ
เออพี่ฝนเหยียบเร็วหน่อยก็ได้
เหยียบเร็วหน่อยเหรอ
ใช่เพราะตอนนี้ตาซ้ายกระตุกแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแวะดูโบ้ก่อน โบ้ โบ้
เบอร์
เป็นไงมั่งโบ้
เบอร์
มานี่เร็วตามฉันมา
เบอร์
ปุ๊กปิ๊กไปไหนเนี่ย
เบอร์
<laughs> ปุ๊กปิ๊กกลับบ้านไปแล้วเหรอ
พี่เอกว่าปุ๊กปิ๊กอะคงหนีเข้าบ้านไปแล้วอะ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาโบ้ไปด้วยก็แล้วกันปุ๊กปิ๊กอยู่บ้านน่าจะปลอดภัยแล้วนะ
พี่ฝนรีบเถอะตอนเนี้ย
รีบอยู่
พี่เอกกระตุกทั้งหน้าแล้วอะ
ฮึบ กระตุกทั้งหน้าแล้วเหรอ
เออทำไงให้หายกระตุกเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วฮึบ อีด
เฮ้ยแล้วเจ๊คนสวยหายไปแล้ว
หายไปแล้วเหรอ
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่เอก
เฮ้ย
นู่นไง
โอ้โหดูเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เจ๊ ใครก็ได้ช่วยฉันที ปวดท้องเหลือเกิน
โหเจ๊
โอ้
ท้องบวมเป่งเลยรีบพาไปโรงพยาบาลเร็วพี่ฝน
ย รีบพาไปโรงพยาบาลเลยนะเมื่อกี้รถพลิกคว่ำอ่ะรู้สึกว่าจะขับไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเข็นรถเข็นไปก็แล้วกัน
ได้
โอ้ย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 เหนื่อยชะมัดเหนื่อยชะมัดเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
งั้นรีบเข็นไปเลย โห นี่เป็นอะไรที่ท้องมาเหรอเนี่ย
ทำไมอยู่ดีๆก็ท้องโตมาเฉยเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหฉันรู้สึกแปลกๆมากเลยนะเนี่ยโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
รีบพาเข้าห้องผ่าตัดก่อนเลยพี่ฝน
ย ห้องผ่าตัดเหรอ
ใช่แล้ว
เร็วเร็วเข้าเจ๊เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรอยู่ในท้องหรือเปล่าโอ้ปวดท้องเอ้
ในท้องต้องมีอะไรอยู่แน่ๆเลยอ่ะ
ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บอะจึ๊บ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 
เฮ้ยเบาๆใจเย็นๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องช่วยชีวิตก่อนเจ๊เป็นไงมั่ง
โอ้โห จกเอาจกเอาพี่ฝนเบาๆหน่อย
เดี๋ยว ใกล้แล้วพี่เอกใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวได้แล้ว
เจออะไรอยู่ในนั้นน่ะ
ฮะ คือว่า
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน นี่อะไรอะ
เด็กอะ
เบบีเหรอ
ตัวเบลเลอร์เลยอะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่เอก พี่ฝนคิดว่า น่าจะเป็นอะไรสักอย่างอะที่แบบ ใช่น่าจะเป็นเบบีแต่ว่าทำไมตัวโตจังเลยอะ
นั่นน่ะดีเดี๋ยวเจ๊แล้วทำไมอยู่ดีๆมีเด็กแล้วใครเป็นพ่ออะ
ฉันก็ไม่รู้หลังจากที่ฉันกินเห็ดเข้าไปมันก็มี ลูกโตๆเป็นแตงโมออกมาแบบนี้อะฉันทำไงดีอะ
กินเห็ดเข้าไปท้องเพราะเห็ดเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปหาคุณหมอก่อน คุณหมอคะพี่เอกตามมาด้วยดิพี่ฝนกลัว
เออเอาไปเข้าไป
เร็วเข้า เร็ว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 คุณหมอคะคือว่า เบบียักษ์อะค่ะทำไงดีอะ
ฉันอยู่ข้างหลังเธอวิ่งไปไหนกันนะ
อยู่ข้างหลังเหรองั้นคุณหมอมาดูหน่อยดีกว่าค่ะ
เฮ้ยอะไรกันอีกกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนทำไมมีเบบีตัวเบลเลอร์เทอเลยอะ ฉันก็ไม่รู้คือว่าทำไงดีอะแต่ว่าไม่เป็นไรเหมือนกันนะ ถ้าออกมาแล้วปลอดภัยก็ดีกว่านะ ขอบใจพวกเธอมากเลยนะงั้นเอาเป็นว่า ฉันเลี้ยงไม่เป็นนะดูแลฉันหน่อยได้หรือเปล่าอ่ะ
อ้าวนั่นไงว่าแล้วเชียว
<laughs>
เอาไงเนี่ยพี่ฝน
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพวกเราก็ดูแลไปก็แล้วกันนะปลอดภัยก็ดีแล้ว